ครับนี่ภาพบรรยากาศบนถนนนะครับ แยกพนัสเลยตัวเมืองเลี้ยวขวาไปเนี่ยท่วมหนักครับและก่อนหน้าและทางขวามืออีกสี่ห้าหมู่บ้านนะครับอันนี้เราจะไปเป้าหมายลูกค้าขอให้ให้ไปช่วยนะครับ นี่แค่ข้างบนนะครับข้างล่างมาในเมืองแล้วนะครับ ท่วมมากเลยนะครับ บ้านนะชาวบ้านก็ ก่อกำแพงกั้นกันนะครับทหารก็มาช่วยกันเยอะนะครับ เป็นบริเวณกว้าง รายงานสดจากสำนักข่าวประชาชนคนพัทยา ดอท คอม นะครับบรรยากาศนะครับ น้ำเยอะนะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนกันเป็นวงกว้างเลยนะครับ ไม่รู้มาจากไหนน้ำเขาว่ามาจากภูเขา นะครับ ใครที่ต้องการมาช่วยก็มาด่วนเลยนะครับพนัสนิคม เดี๋ยวจะส่ง ลิงก์ แผนที่ไปให้ครับ เช็คว่าอยู่จุดไหนจุดไหน ครับบรรยากาศนะครับ แถวคาช่วยเหลือทุกที่นะครับเสือตั้มนะครับ ตอนนี้น้ำประมาณหน้าแข้งนะหัวเข่าแต่น้ำมันแรงครับนี่ในตัวเมืองพนัสนะครับ
นู่นน่ะพี่แดงนู่นน่ะ
ไหน
ตรงต้นไม้ ครับพี่ออกมารอหน้าบ้านเลยพี่ผมจะถึงหน้าบ้านแล้ว
น้ำแรงว่ะ นี่นะ ในตัวเมืองพนัส
พี่แดงน่าจะบ้านหลังนี้
ไหน โอเคครับ
ไปถอยเข้าไปตรงนั้นนะ
ไหนตรงไหน
นะ
ตรงไหน
ฮะ
หลังไหนหลังไหน
เนี่ยขวามือข้างหน้าพี่ประตูนี่
โอเค
น่าจะตอนนี้
โอ้โห มิดหน้าเลย อ๋อมันตื้นแล้วตรงนี้ตื้น
ดูพี่เนี่ยตอนเนี้ย
ครับบริเวณนี้นะเกือบเอวนะครับนี่ก็จะมืดแล้วครับมาช่วยเหลือบ้านลูกค้านะครับที่พนัสนิคม นะครับถึง ก่อนถึงสะเอวนะครับ น้ำท่วมพนัสนิคมนะครับ เสียหายอย่างหนัก